กระแสละครของเราตอนนี้คือปังมากจริงๆน้องเนยกับละครเรื่องพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เรตติ้งของเราเนี่ยทะลุไปที่
ปังจริงค่ะพี่เจี๊ยบ
4.6 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรบมือเลยแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ยินดีด้วยกับทั้งทีมงานและนักแสดงนะต้องบอกว่าทั้งทีมงานและนักแสดงก็หายเหนื่อยกันไปเลยค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องราวก็กำลังพีคเลยค่ะเพราะว่าจะบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเหลืออีก5ตอนเท่านั้นปมต่างๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่ายิ่งใกล้จบยิ่งเข้มข้นนะคะแล้วเย็นนี้มีการเปิดเผยโฉมหน้าตัวร้ายที่เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กบอสคนที่ใส่หน้ากากสีทองที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นเรื่องนี่แหละค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเจ้าพ่อเดชาหรือพี่ตู่พงษนานั่นเองผู้มีอิทธิพลแห่งบ้านดอนค่ะโอ้โหต้องบอกว่าแก๊งพระนางนะกว่าเขาจะรู้ตัวก็เกือบพลาดท่าไปหลายรอบงานนี้ค่ะคุณแชป วรากรฝากบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจนะจ๊ะถึงจะเปิดเผยแล้วแต่เรื่องอาจจะพลิกผันได้ค่ะ
เดินทางมาถึงจุดที่เรารู้แล้วว่าใครคือหน้ากากทองใครคือบอสตัวสุดท้ายของเราซึ่งจริงๆเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะครับอย่าเพิ่งแบบว่ามันไม่ได้แบบง่ายๆอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมีแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์นิดนึงเดี๋ยวรอดูกันคือจะพูดไปมันจะแบบเฮ้ยรู้แต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วเราจะแบบอ้าวอย่างนี้เองเหรอแล้วก็เงิน100 ล้านอะไรเอ่ยเดี๋ยวต้องดูกันอ่ะมันไม่อยากเฉลยจริงๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นเลยเนาะผมอยากให้แบบติดตามกันมันกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายมากๆแล้วมันจะเป็นบทสรุปของที่เราดูมาทั้งหมดนะครับยังไงมันสนุกมากๆแน่นอนนะครับด้วยเรตติ้งที่พุ่งขนาดนี้
โอ้โหพระเอกเขาการันตีขนาดนี้ว่าสนุกมากยังไงแฟนๆนะคะห้ามพลาดเลยมาชมให้เรตติ้งสูงขึ้นไปอีกนะคะกับละครพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุเย็นนี้เวลา 19 นาฬิกาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ